ชีวิตไม่เหมือนเดิม ทำอะไรก็ถูกจับตา ล่าสุดกระติกน้องอีสเตอร์ อยู่กันลำพังสองแม่ลูก ลูกสาวรับรู้ฝากคำพูดซึ้งถึงแม่บุญธรรม แตงโมนิดา จากเหตุการณ์นักแสดงสาว แตงโมนิดาจากไปชื่อของกระติก อิสริน อดีตผู้จัดการของดาราสาว ก็เป็นที่ให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย เพราะเธอนั้นอยู่บนเรือที่เกิดเหตุด้วย และไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็เป็นที่จับตามองของหลายๆคนล่าสุดกระติกอิสรินก็พาลูกสาวอีสเตอร์ไปเที่ยวพักผ่อนแถมงานนี้สาวกระติกงานนี้ก็มีเพื่อนๆของเธอ เข้ามากระหน่ำไลค์ให้กับความสวยของคุณแม่ลูกหนึ่งเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องในวงการที่สนิทกับแตงโมนิดาวัชระวีรพงศ์นักแสดงสาวผู้ล่วงลับ ได้พากันออกตระเวนทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 38 ปีกันเพียบ กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์อดีตผู้จัดการส่วนตัว และเพื่อนซี้ที่อยู่ในวันเกิดเหตุแตงโมก็ได้จัดทำบุญเป็นการส่วนตัว ด้วยการเดินทางไปช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่บ้านพระพรพร้อมกับเพื่อนๆ โดยงานนี้ลูกสาวบุญธรรมของแตงโมอย่างน้องอีเตอร์ก็ได้นำเงินส่วนตัวจากค่าขนมมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งกระติกได้ติดแฮชแท็กว่า SBD แม้งานนี้ไม่ได้แท็กถึงเพื่อนซี้แต่ก็เชื่อว่าเป็นความตั้งใจที่จะทำให้เพื่อนผู้ล่วงลับด้วย นอกจากนี้ยังโพสต์อาลัยเพื่อนสาว แตงโมนิดาพร้อมเผยว่าวันนี้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว มีชีวิตนิรันดร์อยู่ในดินแดนสวรรค์รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของโมจะอยู่ในใจเสมอ เสียใจที่ดูแลได้ไม่ดีพออยากให้ได้เห็นมากๆเลยนะว่า ทุกคนเขารักและคิดถึงกันมากขนาดไหนแต่คงรับรู้ได้แหละเนอะ ไม่ต้องห่วงเรื่องอีเตอร์นะ จะดูแลนางอย่างดีที่สุด จะดุนางให้น้อยลงตามที่มีโมบอก ลูกสาวฝากบอกนะว่าขอให้มีมีความสุขหลับให้สบายนะคะ หลับให้สบายนะโมสู้มามากแล้ว กระติก and อีเตอร์รักโมมากนะ หลังจากเคลียร์ปัญหาต่างๆได้แล้วกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ก็หาเวลาว่างพาครอบครัวไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดดื่มด่ำไปกับธรรมชาติอย่างสงบสุข โดยล่าสุดสาวกระติก ได้พาลูกสาวน้องอีเตอร์ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบรรยากาศของวิลล่า ที่เจ้าตัวได้ไปพักคือวิวดีมาก มองไปรอบๆเห็นแต่พุ่มไม้ ต้นไม้สีเขียวขจี ส่วนตัวห้องพักก็หรูหราไม่ธรรมดา มีความสะดวกสบายและเครื่องอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ถ่ายรูปลงไอจีมาอวดให้แฟนๆได้ชมกัน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ